หลอกให้ผม apologize หลังจากนั้นผมก็นอนไม่หลับ แล้วตอนเช้าก็ทำกับผมอีก ไม่เหลือความเป็นสุภาพบุรุษเลย พอผมโทรไปก็บอกว่าจำเป็นต้องเขียน เขียนไปอย่างนั้น
เอาละครับ เรื่องราวของการเป็นเจ้าภาพ Miss Universe 2025 ของประเทศไทยเนี่ย จู่ๆก็กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากการแถลงข่าวทั้งน้ำตาของคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลวันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เบื้องหลังมงกุฎที่ทรงเกียรตินี้ มันเหมือนถูกแทงตลอดโดยไม่มีเหตุผล โอ้โห คำพูดคำนี้ของคุณณวัฒน์เนี่ย มันสะท้อนความรู้สึกที่อัดอั้นแล้วก็เจ็บปวดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแกนกลางของดราม่าทั้งหมดในครั้งนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าอะไรที่นำไปสู่ความรู้สึกที่มันรุนแรงได้ขนาดนี้ และไอ้ความรู้สึกเหมือนถูกแทงที่คุณณวัฒน์พูดถึงเนี่ยแหละครับ มันก็ถูกระบายออกมาจนหมดเลยในวันแถลงข่าววันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งนี่ก็คือจุดที่ทำให้เรื่องราวความขัดแย้งทั้งหมด กลายเป็นประเด็นที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจ ทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ที่สุดเลยก็คือ อะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้จัดงานประกวดนางงามระดับโลก ต้องมาหลั่งน้ำตากลางวงสื่อมวลชนแบบนี้ เรามาค่อยๆ ไล่เรียงเหตุการณ์ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คือตามที่คุณณวัฒน์เล่านะคะ ภาพที่เราเห็นในวันแถลงข่าวเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแบบปุบปับ แต่มันเป็นเหมือนผลลัพธ์สุดท้ายของรอยร้าวหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ซึ่งมันก็ค่อย ๆ สะสมแล้วก็สร้างความตึงเครียดขึ้นมาเรื่อย ๆ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวได้ชัดขึ้นเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับ 2 บุคคลสำคัญ ที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของความขัดแย้งนี้กันก่อน ฝั่งหนึ่งก็คือคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลในฐานะผู้จัดงาน และเจ้าภาพของไทยเรานี่แหละครับ ส่วนอีกฝั่งก็คือคุณราอูโรชาคันตู ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าขององค์กร Miss Universe หรือ MUO ที่คุณณวัฒน์ชี้เป้าว่าเป็นต้นตอของปัญหานั่นเอง จุดเริ่มต้นของรอยร้าว ตามที่คุณณวัฒน์เล่าให้ฟังเนี่ย มันมีอยู่หลายประเด็นเลยครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องที่องค์กรแม่หรือ MUO เนี่ย โพสต์เรื่องปัวโตริโกที่จะเป็นเจ้าภาพปี 2026 ซ้ำๆ ซึ่งคุณณวัฒน์รู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติสปอนเซอร์ของไทยเลย แล้วก็ยังมีเรื่องที่ MUO ออกมาวิจารณ์กิจกรรมทานข้าวกับสปอนเซอร์ผ่านสื่อโซเชียลอีก ทั้งๆที่มันควรจะเป็นเรื่องที่คุยกันเป็นการภายในมากกว่า แล้วที่สำคัญเลยนะครับ คุณณวัฒน์ยืนยันว่าในสัญญาน่ะเขามีสิทธิ์ทำการตลาดแบบนี้ได้อยู่แล้ว การออกมาวิจารณ์แบบนี้เลยเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก นี่ยังไม่นับรวมเรื่องความไม่พอใจของสปอนเซอร์ที่ภูเก็ตที่มีต่อพฤติกรรมของเจ้าของ MUO ด้วยนะครับ และจากความขัดแย้งที่มันค่อยๆ สะสมเรื่อยๆ นะครับ มันก็เดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยในเรื่องเล่าของคุณณวัฒน์ นั่นก็คือตอนที่เขาถูกขอให้เป็นฝ่ายขอโทษ เพื่อให้เรื่องมันจบ ผมเป็นคนไม่มีอัตตา ยินดีที่จะทำเพื่อให้ทุกอย่างสงบ นี่คือมุมมองของคุณณวัฒน์นะครับ เขาอธิบายว่าถึงแม้จะรู้สึกไม่เห็นด้วย แต่ที่ตัดสินใจยอมขอโทษเนี่ย ก็เพราะอยากจะให้สถานการณ์ทั้งหมดมันคลี่คลายลงนั่นเอง เส้นทางที่นำไปสู่การขอโทษครั้งนี้ที่คุณณวัฒน์เล่าให้ฟังนะครับ เริ่มจากการประชุมที่ได้ข้อสรุปร่วมกันว่า MUO จะหยุดโพสต์เรื่องต่างๆ ในโซเชียลมีเดีย แต่พอตกเย็นวันเดียวกัน กลับมีการส่งข้อความมาขอให้เขาช่วย apologize หรือก็คือขอโทษ ด้วยความรู้สึกที่เหมือนถูกกดดัน เขาก็เลยยอมทำตาม แล้วก็ตัดสินใจไลฟ์สดตอนดึก เพื่อกล่าวคำขอโทษทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ หลังจากที่ยอมทำตามข้อเรียกร้องไปแล้ว หลายคนก็คงคิดว่าเรื่องน่าจะจบลงด้วยดีใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ จุดพีคที่สุดของเรื่องเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ทันทีหลังจากที่เขาไลฟ์ขอโทษไป คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจริง ๆ ครับ ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ ตอนเย็นของวันที่ 4 พฤศจิกายน คุณณวัฒน์ไลฟ์ขอโทษเพื่อหวังให้เรื่องมันสงบลง คืนนั้นเขาบอกว่าเครียดจนนอนไม่หลับเลย แต่พอเช้าวันที่ 5 พฤศจิกายนเท่านั้นแหละครับ MUO กลับออกแถลงการณ์จำกัดบทบาทของเขาในฐานะผู้จัดทันที และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด คือความรู้สึกของคุณณวัฒน์ที่ว่าเขาถูกหลอกให้ขอโทษ เขาเข้าใจว่าถ้าขอโทษแล้วเรื่องมันจะจบ แต่กลับกลายเป็นว่าวันต่อมากลับถูกลดบทบาทลงแบบไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า นี่แหละครับ คือแก่นของความเจ็บปวดที่เขาระบายออกมาในวันแถลงข่าว ประเด็นนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความรู้สึกส่วนตัวอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังส่งผลกระทบเป็นรูปธรรมเลยหลาย ๆ ด้านเลย ซึ่งเราจะมาดูกันว่าความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันมีเดิมพันแล้วก็ผลกระทบอะไรตามมาบ้าง เรามาเริ่มกันที่เม็ดเงินลงทุนก้อนแรกเลยที่คุณณวัฒน์อ้างว่าได้จ่ายให้กับองค์กร MUO ไปแล้วเป็นเงินสด ตัวเลขก็คือ 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีเงินลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทยอีก ที่เขาบอกว่าตัวเลขสูงกว่า 100 ล้านบาท ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเงินจำนวนมหาศาลทั้งหมดนี้กำลังตกอยู่ในความเสี่ยง สรุปง่ายๆก็คือ ผลกระทบที่ตามมามันหนักหน่วงมากนะครับ มีทั้งความเสี่ยงทางการเงินจำนวนมหาศาล มีทั้งการที่คุณณวัฒน์บอกว่าถูกเยาะเย้ยผ่านโซเชียลมีเดีย เรื่องราคาหุ้นของบริษัทที่กำลังตกลง ไปจนถึงความสัมพันธ์กับสปอนเซอร์รายสำคัญที่เริ่มสั่นคลอน และทั้งหมดที่เล่ามานี้แหละครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้าย ที่ยังคงทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ ว่าในเมื่อความร่วมมือมันดูเหมือนจะพังทลายลงแล้ว อนาคตของการประกวด Miss Universe 2025 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ จะเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหนกันแน่